อร่อยไหมอะ
สดชื่น
เกมแรกก็คือเราจะให้พูดตามพี่ฮง
ยายกินลำไยน้ำไหลยายไหลย่อย
ไม่ใช่
น้ำลายยาย ไหลย้อยห้อยย้อยย้อย
สวัสดีครับ ตอนนี้อัพก็เช็คอินอยู่ที่งาน PraewClubOnTheBeach นะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมดีๆที่เราเป็นหา creator หน้าใหม่นะครับ 10 ท่านที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยอัพมีแขกรับเชิญคนพิเศษนั่นก็คือพี่ฮง สวัสดีครับอุ้ยตายละ อร่อยไหมอะ
สดชื่น
เป็นคำถามที่ค้างคาใจมานานอยู่แล้ว จริงๆแล้วคือเป็นคนไทยที่ปลอมตัวเป็นคนเกาหลีใช่ไหม
เป็นคนไทยครับ
ก่อนหน้านี้คือเป็นคน
คนเกาหลีครับ
อ๋อคือเป็นคนจีนไหมคะ
จีนแดงเหรอ
ใช่
ใช่ครับเคย
โอ้ยได้ละเดี๋ยวเราไปหา
ครับ
real user กันดีกว่านะครับว่าอยู่ตรงไหนกันบ้าง เย้
เย้
อ่ะเราแนะนำตัวทีละคนกันดีกว่า ชื่อเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อมิเชลค่ะ
น้องมิเชลนะครับ
ค่ะ It's me JR Bubblegum from Dong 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 yeah
ดองดองกีไม่ใช่
ไม่ใช่
เอาเหรอแค่ดองดองอ่ะมาต่อไปคนต่อไปครับ
เขามาแรงขนาดนี้แล้ว
พี่ว่าหนูมาสวดมนต์ใส่เลยไงก็ชนะ
เออใช่เราสวดมนต์
เราแผ่เมตตาดีกว่า
อุ้ยแกแรงเกิน
แล้วแกจะแรงเพื่อ
แต่ว่าเราแกแรงได้อีกรักมากสุดๆโอเค
ค่ะ ชื่อเพลงนะคะปานิสลาค่ะ
น้องเพลงนะต่อไปครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อโบค่ะ วันนี้มาคนเดียวค่ะนุ่นกับเจนอยู่บ้านค่ะ
Amazing ว่ะเอาคนต่อไปนะ
สวัสดีครับ ชื่อเจไดครับผม
โอเคเขาเต็มมือด้วยค่ะ
เย้
ในนี้ก็คือเหล่าบรรดาแพรว friend ของเรานะครับคำถามข้อนี้เลยง่าย ๆ ว่าจะให้เต้นตามพี่ฮงใครเต้นได้แบบฉ่ำว้าวได้เกินต้าน
Yeah
เราก็ชนะไปเลย
ไม่วันนี้เราไม่อยากแบบ feel สวยหวานหวานๆบ้างไม่ได้อยากแบบโหยกล้าหายขนาดนั้น
แล้วคอยดู เรามาดูตัวอย่างเริ่มค่ะ
ทุกคนรู้จักเพลงของ Jisoo Flower ไหมครับ
หนึ่งสองเริ่ม
เตอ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 โอ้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 
ไม่มีจีซูมีแต่จีจี้ อ่ะขอของรางวัลมาจากน้องๆด้วยนะครั
อันนี้เป็น cleanser กับเป็นกันแดดค่ะของ Kindness นะคะ
โอเค ครับ
มาค่ะเรามาเจอ creator กลุ่มแรกนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องๆแนะนำตัวกันบ้างชื่ออะไรกันคะ
ชื่อไข่มุกค่ะ
อุ้ยตายแล้วสวยเนาะชื่ออะไรครับ
ชื่อเชอรี่ค่ะ
เชอรี่ครับ
ชื่อมอสครับ
ชื่อมอสครับ
นุ่นค่ะ
ชื่อ
สมชัยครับ
เกมแรกก็คือเราจะให้พูดตามพี่ฮงใครพูดได้ฉ่ำว้าวโดนใจที่สุดนะรับรางวัลจากพี่ฮงไปเลย
ยายกินลำไยน้ำไหลยายไหลย่อย
ไม่ใช่ <laughs> ยายกินลำไย
ยายกินลำไย
น้ำลายยาย
น้ำลายยาย
ไหลย้อย
ไหลย้อย
คนแรก
น้ำไหลยายหอยเอ้ย <laughs> ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ไม่เหมือน
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ยายกินลำไยน้ำลายยายยายไหลย้อย
สรุปคือน้ำลายยายหรือน้ำลายเยา
น้ำยายเยา
น้ำลายยายไหลย้อยห้อยย้อยย้อย ยายกินลำไยน้ำลายยายใหญ่ย้อย
ใครคือผู้ชนะของพี่ฮงในครั้งนี้
ดิฉันจะเลือกคนนี้ค่ะ
เย้ ผู้ชนะนะคะดูแต่ด้วยของมีเยอะมากให้ทุกคนเลย ใจดี
วันนี้ให้ผมด้วยไหม
ได้สิ
ขอบคุณมากจ้าลูกค้า ขอบคุณมากนะครับ
ตบมือ
เย้
อ่ะโอเคเราไปที่ creator กลุ่มต่อไปดีกว่าไป
โอเค let's go
ไป let's go move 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 ชวบมาที่บูธต่อไปนะครับอ่ะโอเค เรามีคำถามให้พี่ฮง
Yes.
ถ้าเปรียบพี่ฮงเป็นเครื่องดื่มคิดว่าตัวเองเหมาะกับเครื่องดื่มอะไร
อะไรที่เป็น zero ครับ
โอ้ไม่มีน้ำตาลเหมาะเลยเหมาะเลย อ่ะโอเคไปหาน้องๆกันดีกว่านะครับมาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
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 แนะนำตัวทีละคน
ชื่อลีจริงค่ะ
ชื่ออิง มิกกี้ค่ะ
คำถามของกลุ่มนี้นะครับก็คือใครที่สามารถโพสท่าถ่ายรูปได้โดนใจพี่ฮงมากที่สุดรับของรางวัลไปเลยก่อนเลยเริ่มก่อนเลย1 2 3เริ่ม โอ้ย
ทำแก้วไหม
ต่อไปต่อไปต่อ1 2 3เริ่ม
จะต่อยเหรอครับ
กล้ามครับกล้ามโชว์
อ๋อโชว์กล้ามโอเค
คนที่3พร้อมนะครับทุกคนเริ่ม
แดดร้อน
โอ้ โอ้ โอ้
พอแล้ว
มาเราหาผู้ชนะกันดีกว่าว่าพี่ฮงเลือกใคร
โอเคทุกคนก็รู้ใช่ไหมครับคนนี้พยายามที่สุดผมให้ คนนี้ชนะครับ
โอ้ย ขอรางวัลหน่อยจ้าขอรางวัลหน่อย ไปกลุ่มต่อไปกันดีกว่าครับไปพี่ฮงไป Let's go.
Yeah. Let's go. Let's go.
ตอนนี้เรามาอยู่กลุ่มกับแก๊งจีตัวจีตัวมันตัวแซบนะคะ มาสวัสดีครับน้องๆชื่ออะไรคะ
แอนนาค่ะ
โอ้แอนนา
ชื่อเกรซค่ะ
ชื่อน้องเกรซนะครับ
ฟ้าค่ะ
น้ำค่ะ
ไปต่อได้เลยค่ะ
สาค่ะ
คือน้องสา น้องสาเรามีช่วงโชนนะคะเอ้ยเธอก่อนอื่นเรียกผู้ชายมาก่อน ผู้ชาย
สวัสดีครับ
โอเคคำถามในกลุ่มนี้นะครับ นั่นก็คือ ถ้าให้เลือกสถานที่ที่จะไปออกเดทกับพี่ฮง
Yeah.
จะเลือกที่ไหน เพราะอะไรอ่ะมาที่แอนนาก่อนใกล้ๆอะไรลูก
แม่
วินาทีเนี้ยถ้าหนูไม่ทำอ่ะก็ไม่ได้แล้วนะลูก
พี่ฮงชอบไปที่ไหนภูเขาหรือทะเลคะ
เออ
ทะเล
งั้นก็ที่ทะเลเนี่ยแหละค่ะ พัทยาเนี่ยแหละค่ะ
เออ เพราะอะไรคะ เพราะอะไรคะ
พี่ฮงเขาชอบทะเลค่ะ เราก็ต้องมาที่อานานันรีสอร์ทค่ะ
อุ้ย Real user number one ที่ไหนนะคะ
อานาอนันรีสอร์ทค่ะ
อ๋อต่อไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หนูลองพูดภาษาเกาหลีได้ไหมคะ
โอ้ได้ครับ
โอปป้ารามยอนมองโกคาริโอ
อ๋อชอบกินรามยอนเหรอครับ
ค่ะ
เราชอบใช่ไหมไทยแบบนี้ใช่ไหมเออ
จะไปไหมคะ
เดี๋ยวลองดู
เออมา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ถ้าจะไปถ้าจะเลือกก็คือ ไปบนอยู่บนดอย
โอเค
ธรรมชาติอากาศดี
โอเค
สำคัญ private ด้วย
อ๋อ private ด้วย
ไม่กลัวยุงกัดเหรอคะ
ไม่กลัวค่ะ ชอบไหมคะบนดอย
ไม่กลัวยุงกัดครับ
ต่อไปค่ะ มาค่ะ สวัสดีค่ะ
เคยไปน้ำตกไหมคะ
น้ำตกน้ำตกเคยไปครับ
ที่กาญจนบุรีมี 7 ชั้นขึ้นไหวไหมคะ
ขึ้นไหวนะ
ขึ้นสวรรค์ชั้น7
ขึ้นสวรรค์ชั้น 7 ต้องลองไปนะคะ
โอเค
คนต่อไป นี่คนเซอร์ไพรส์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แต่งตัววันนี้ก็โอ้โหเซ็กซี่ไม่ไหวอาจจะไปไหนไปไหนเจ๊ไปไหน
ก็ถ้ามีโรงแรมที่นี่แล้วก็ต้องไปเดทที่ ICONSIAM สิคะเพราะอะไรรู้ไหมคะ มีครบค่ะ อาหารไทยก็มีงาน craft เดี๋ยวพาพี่ฮงไปดู
โอเค
งาน craft ที่เป็นงานไทยๆเลยพี่ฮงต้องชอบ
เลี้ยงปะ
ได้สิก็พาไปดูงาน craft เสร็จแล้วเดี๋ยวพาไปจิบชิลๆริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ไปทุกที่แล้วไหนต่อ
ขอเป็นเรื่องของหลังกล้องนะคะ
โอเคไหม
โอเคโอเค
โอเคไหมโอเคโอเคพี่ฮงให้ใคร
ผมจะให้คนนี้ครับผมเลือกคนนี้เพราะว่าผมอยากรู้เรื่องหลังกล้องไง
โอเค
ขอของรางวัลหน่อยเย้
Very very.